สุดจริงอย่าบอกใครครับสำหรับหน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ให้ไปนี่แตก 3 ยก 1 ครับ โดยทางด้านเอซีมิลานโบโลญญาอันเดอร์เลตมาตามนัดและตัวที่ยกนั่นคือทางด้านยูนิโอนเบอร์ลิน แต่ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจครับพลาดไปแค่ 1 ตัวแต่ชดเชยให้ที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยมาอีก 2 ครับ อย่างทางด้านวิเซล่าชาบับอัลอาลีดูไบมาตามนัดครับรวมผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาแตกไปถึง 5 ครับ และยังไม่จบแล้วนะครับ ในบ้านของหนวด GoalGoalGoa ที่ใต้โปเนี่ยแตกไปถึง 7 ไม้ด้วยกันครับ เพราะนั้นใครที่รอในหน้าช่องอย่าลืมเข้าไปครับ ที่ใต้โปรของดีรอคุณอยู่นะครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้อง มาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับระหว่างทางด้านโมนาโกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอรอริยงครับในเวลา ตีหนึ่งครับโดยผลงานของโมนาโกครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 2 แต่ผลงานเนี่ยไม่ค่อยนิ่งเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะครับส่วนนั้นรอยงครับผลงานค่อนข้างดีครับ 5 เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยครับโดยชนะ 3 เสมอ 2 แต่ไม่ได้เป็นการชนะติดต่อนะเป็นการชนะสลับกับเสมอครับโดยวันนี้มาเจอกันลุงมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสนุกครับเพดานเนี่ยเขาดันให้โมนาโกเนี่ยที่ผลงานเมื่อเทียบกับรอยยงแล้วรอยยงดูดีกว่า แต่ให้โมนาโกมาถึง1ครับดูแล้วมั่นอกมั่นใจแปลกๆสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับโมนาโกในฤดูกาลนี้เนี่ยเล่นในบ้านไป 9 เกม ชนะไปถึง 5 และแพ้ไปเพียง 3 แต่ทางด้านรอยยงที่ผลงานดีกว่าทางด้านโมนาโกถ้ามองภาพรวมเนี่ยเล่นเกมเยือนไม่เคยชนะใครเลยครับในฤดูกาลนี้ เพราะนั้นแล้ววันนี้เล่นในถิ่นของโมนาโกเอง เพดานก็กล้าให้มาแบบนี้จัดไปที่โมนาโกครับแต่ลุงแถมโปรตีนสูงให้ด้วยครับเพราะทางด้านรอยยงก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ครับลุงมองว่าน่าจะแลกกันสนุกเพราะฉะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับระหว่างทางด้านเบเมนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตครับในเวลา 2:30ครับโดยผลงานของเบเมนครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับโดยแพ้ 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้ดอร์ทมุนด์เละมาเลยครับ0-3 ส่วนด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับผลงานดูดีกว่าเขาเล็กน้อยครับโดย 5 เกมที่ผ่านมาชนะเพียงแค่ 1 เกม และแพ้ 2 เสมอ 2 ครับวันนี้มาเจอกันลุงมองว่าคู่นี้น่าจะสนุกสูสีเพดานก็คิดแบบเดียวกับลุงครับให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นสำหรับมุมมองลุงครับถ้าเทียบตามเนื้อผ้าแล้วแฟรงก์เฟิร์ตยังดูดีกว่าทางด้านเจ้าถิ่นเบเมนครับที่เก็บชัยชนะไม่ได้เลยแล้วดูทรงแล้วออกทะเลไปไกลพอสมควรครับเมื่อเทียบกับแฟรงก์เฟิร์ตยังมีชนะให้เห็นบ้างครับวันนี้สำหรับมุมมองลุงถ้าเลือกได้สักหนึ่งทีมจัดไปที่ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตดูปลอดภัยกว่าครับเพราะนั้นจัดได้จัดที่แฟรงก์เฟิร์ตครับพี่น้องมาตอนที่คู่ที่3ครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างทางด้านเอสปันยอนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกริโนาครับในเวลา ตี 3ครับ โดยผลงานของเอสปันยอนครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ 5 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 แต่ 2 เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับ ส่วนด้านกิโรนาครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับชนะ 3 แพ้ 2 อันดับณปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ 13 ถือว่าค่อนข้างห่างจากทางเจ้าถิ่นอยู่พอสมควรครับ แต่ผลงาน 2 เกมล่าสุดของกิโรนาดันดูดีซะอย่างนั้นครับ ชนะมาแล้ว 2 เกมติดครับ วันนี้ออกมาเยือนเอสปันยอนที่เก็บชัยชนะไม่ได้เลยใน 2 เกมล่าสุด แต่ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่พอรับได้ครับสำหรับเจ้าถิ่น แต่ทางด้านทีมเยือนประมาทไม่ได้จริงช่วงนี้กำลังมั่นอกมั่นใจครับ เพดานให้ทางด้านเอสปันยอนมาเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเลยขอมองแตกต่างหน่อยแล้วกันครับ ถ้าเพดานมั่นใจไว้ที่เจ้าถิ่น แต่ลุงมองว่าความมั่นใจตอนนี้ตกอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนครับที่เก็บชัยชนะมา 2 นัดรัวๆ แล้วดูทรงแล้ววันนี้เนี่ยไม่น่ากลัวเจ้าถิ่นอย่างทางด้านเอสปันยอนครับ เพราะนั้นคู่นี้ลุงขอมองไปที่กิโรนาครับพี่น้อง มาตอนที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลโปรตุเกสครับระหว่างทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอคาซาเปียครับในเวลาตี 3:15ครับโดยผลงานของสปอร์ติ้งลิสบอนครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมล่าสุดเพิ่งแพ้มาด้วยนะครับส่วนด้านคาซาเปียครับ 5 เกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดก็แพ้มาเหมือนกันครับวันนี้มาเจอกันต่างฝ่ายต่างอยากได้ชัยชนะอยู่แล้วครับโดยทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับเพดานวันนี้เขาให้มาถึง 2 ครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าโอ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านคาสเปียเนี่ยเวลาเจอกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมักจะแพ้ไม่เกิน 2 ลูกครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าให้เพดานมาแบบนี้ ลุงขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างทางด้านคาสเปียครับแต่ลุงก็ทิ้งติ่งไว้ให้สักนิดนึงลุงมองว่าคู่นี้โปรตีนน่าจะสูงมีโอกาสแลกกันยับครับเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรครับของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง